มาไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ที่แรกก่อนที่ขอนแก่นนะคะคำบูชาศาลหลักเมืองนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะโมเมชยมังคะลัง ภูมิเทวานังสักการะวันทนังนะคะ บูชาศาลหลักเมืองนะคะ อันนี้นะคะเป็นศาลหลักเมืองของขอนแก่นสวยงามมาก อันนี้เป็นด้านในเป็นศาลหลักเมืองที่สำหรับให้กราบไหว้ สวยงามอันนี้เครื่องสักการะ อืม นี่ นี่เป็นศาลหลักเมืองที่ให้กราบไหว้แล้วก็แปะ เป็นงานจำลอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลยนะคะ โมทนาสาธุขอทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ ไปที่ไหนจังหวัดอะไรก็พยายามไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ก็จะมีคนเอาหัวหมูผลไม้ห้าอย่าง มาถวายสักการะศาลหลักเมือง อันนี้เป็นเสา นี่ศาลหลักเมืององค์ด้านในนะคะ นี่เราก็จะถือดอกไม้ไป เพื่อไหว้ศาลหลักเมือง อันนี้คือองค์จริงด้านในนะคะ มากราบสักการะศาลหลักเมือง โอเคค่ะทุกคนรวยๆเฮงๆมีความสุขความเจริญมีความสุขนะคะ สาธุค่ะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะศาลหลักเมืองขอนแก่นค่ะ สวัสดีขอนแก่นนะคะ